อัญมณีหินสีสวยสดใสหล่อหลอมใจผู้ใช้ให้เป็นหนึ่ง พลังแห่งแม่ธรณีเป็นที่พึ่ง ด้วยน้ำหนึ่งรัตนชาติท่าเกสิทธิ์เอ่ยสวัสดีค่ะ น้ำหนึ่งรัตนชาติบายหนึ่งฤทัยค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 28 กรกฎาคม 67 นะคะหนึ่งไลฟ์อยู่ที่ห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตยังคงอยู่โซนหน้าร้านทอง ชั้น G ห้าง ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ ต้องกราบขออภัยนะคะในความเสียงอึกกระทึกนะคะ เพราะว่าบางร้านก็ปิดกันแล้วนะคะ ก็ยังเหลือที่ร้านนะคะ วันนี้นะคะกราบขอบพระคุณทุกการสนับสนุนและการอุดหนุนชิ้นงานของมงคลต่างๆนะคะ ก็มีท่านลูกค้านะคะ อยากจะเล่าว่าอยู่ถึง โซนลาดพร้าวที่รถติดมากๆ วันนี้ก็ตั้งใจมาชมชิ้นงานของมงคลของทางร้าน ซึ่งก็ อยากมาเห็นหน้าร้าน อยากอุดหนุนชิ้นงานนะคะ จากที่ติดตามกันมา หลายเดือนแล้วนะคะหนึ่งต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่านลูกค้าที่มาจากฝั่งธนบุรีด้วยนะคะ ก็ตั้งใจเสี่ยงดวงมาดูชิ้นงานที่ไลฟ์นะคะ คือถ้าได้เป็นเจ้าของได้ครอบครองก็มาดูหน้าร้านกันเลยนะคะ หลายท่านเป็นแบบนั้นนะคะ แต่หนึ่งต้อง เรียนให้ทราบอย่างนี้นะคะว่าถ้าชมคลิปของหนึ่งนะ แล้วก็ชอบชิ้นไหนถ้ามีเบอร์ติดต่อที่หนึ่งแจ้งไปนะคะ โทรหาเลยค่ะ เพราะว่าหนึ่ง เป็นห่วงในเรื่องของการเสียความรู้สึกของหลาย ๆ ท่านที่ คิดว่าตัวเองจะมาดูหน้าร้านแล้วอยากได้ชิ้นงานของมงคลที่ตัวเองอยากได้ในการชมไลฟ์ชมคลิปนะคะหนึ่งเรียนแจ้งว่าบางครั้งการมาดูหน้าร้านจะไม่ได้ชิ้นงานที่เราอยากได้ในการชมทางช่องทางออนไลน์นะเพราะว่าก็จะมีระหว่างวันระหว่างเวลาก็มีลูกค้าที่ F ไปเรียบร้อยแล้ว พอมาถึงหน้าร้านก็ไม่มีชิ้นงานต้องโทรสอบถามดีกว่านะคะหนึ่งเป็นห่วงความรู้สึกของหลาย ๆ ท่านนะคะ เดี๋ยวจะเสียความรู้สึกกันนะคะ แล้วก็ ชิ้นงานที่เมื่อวานนี้ที่หนึ่งนำเสนออย่างละชิ้นละอันนะคะ ที่ชิ้นงานหมดนะคะ ก็เพราะว่ามีหลายท่านที่เหมาชิ้นงานไปนะหนึ่งยกตัวอย่างคุณน้ำนะคะ เดี๋ยวคุณน้ำคงย้อนเข้ามาชม คุณน้ำท่านชมอยู่ที่ประเทศอิตาลีท่านก็ชมเลยชมเสร็จท่านก็ ชอบทุกชิ้นงานในเมื่อวานนะคะ ก็เอาไปเลย15 รายการไปเลยนะคะท่านคุณศรีสุพรรณท่านชมอยู่ที่อเมริกานะคะ ท่านชมชิ้นงานท่านก็เอาไปเลย8รายการอีกหลายๆท่านเอาอย่างละ 2-3 ชิ้นในไลฟ์ เมื่อวานนี้ก็เลยชิ้นงานก็เลยหมดนะคะ หลายท่านก็ไม่ได้ชิ้นงานก็เสียดายกันนะคะ อันนี้มันไม่ได้ทุกครั้งไม่ได้มีตลอดนะคะ แล้วแต่วาระและโอกาสที่แต่ละท่านได้เข้ามาแล้วชิ้นงานที่หนึ่งนำเสนอโดนใจนะคะ ก็ได้เป็นเจ้าของในรอบนั้นๆนะคะหนึ่งเรียนแจ้งนะหนึ่งกลัวเสียความรู้สึกกันนะคะ ก็โทรสอบถามกันก่อนดีกว่านะคะ แต่ถ้าอยากมาชมชิ้นงานอื่นๆของหน้าร้านก็เรียนเชิญตามที่หนึ่งแจ้งในแต่ละรอบแต่ละครั้งค่ะ วันนี้ก็ยังคงเป็นชิ้นงานอย่างละชิ้นอย่างละอันนะคะ ที่หนึ่งจะนำเสนอเนาะแต่ว่า เดี๋ยวอย่างละชิ้นละอันดีกว่าเดี๋ยวหนึ่งนำเสนออย่างนี้เลยนะคะ พอดีว่าหนึ่งนำเสนออย่างละชิ้นละอันแต่หลายๆท่านก็โดนใจนะคะก็รับไปเลยเนาะ ชิ้นงานชิ้นแรกเลยอันนี้นะคะ อันนี้นะคะเป็นชิ้นงานที่เป็นขอเหรียญ ชิ้นงานชิ้นนี้นะคะเป็นชิ้นงานเจ้าแม่กวนอิมหยกบลูนะคะสร้อยคอนี้เป็นสร้อยคอหินมอสซิสหรือเขาเรียกว่าหินหยกจักรพรรดินะคะ ซึ่งเดิมของเส้นนี้นะคะ เดิมของเส้นนี้มีความยาวแค่80 17เท่านั้นแต่หนึ่งจะเพิ่มความยาวของสร้อยเส้นนี้ให้20 นิ้วนะคะจะเป็นจี้ เจ้าแม่กวนอิมปางพันกรพันมือก็คือความเจริญรุ่งเรืองเนาะกับสร้อยเส้นนี้ซึ่งสร้อยมอซิสซิเส้นนี้นะคะจะมีขนาดไซส์5 มิลนะคะมีอยู่ไซส์อยู่5 มิลนะคะนี่นะเป็นเส้นนี้นะคะ อันนี้หนึ่งเรียนแจ้งย้ำอีกรอบว่าความยาวของสร้อยเส้นนี้คือ สั้นนะแต่ว่าหนึ่งจะเพิ่มความยาวให้เป็น20 นิ้วนะคะยาวทั้งเส้น20 นิ้วพร้อมกับจี้นี้นะคะเป็น หยกบลูนะคะซึ่งเป็นหยกพม่านะคะนี่นะคะเป็น นี้ก็จะเป็นหยก พม่านะคะ นำเสนอทุกท่านนี่จะเป็นเนื้อตันนะคะ ก็ถ้าท่านใดชอบชิ้นนี้นะคะแล้วก็เขาจะ ใหญ่กว่าเหรียญ10เยอะเลยนะคะนี่เลยปางพันกรพันมือนะคะหนึ่งให้ราคาอยู่ที่ 1,300 บาทค่ะงานเหล่านี้เป็นงานอย่างละชิ้นอย่างละอันนะคะเผื่อท่านใดชอบเนาะ อย่างละชิ้นละอัน ถ้าลูกค้ามาที่ร้านบอกว่าจะมีเสียง อึกกระทึกนิดนึงพอดีว่าหนึ่งออกบูธอยู่หน้าร้านทองเขาร้านทองโซนนี้เขาก็จะปิดเข้าปิดออกเพื่อเช็ค ยอดนะคะของ ร้านอยู่หน้าร้านที่หนึ่งออกบูธนี่แหละค่ะเสียงเลยดังอึกกระทึกนะคะชิ้นนี้นะคะอยู่ที่ 1,300 บาทค่ะท่านใดชอบแคปหน้าจอค่ะ 1,300 บาทค่ะเป็นงานหยกพม่ากับสร้อยคอหิน หมอซิซีดนะคะ 1,300 บาทชิ้นที่1นะคะเป็นยังเป็นช่วงอย่างละชิ้นละอันที่นำเสนอนะคะต่อไปค่ะชิ้นที่2นี้นะคะเป็น ปี่เซียะที่เป็นหยกบลูนะคะปี่เซียะที่เป็นหยกบลูนะคะนี่เลยก็จะมีความเคี้ยวแบบนี้เลยนะคะหยกบลูเป็นทั้งองค์นะคะของ ปี่เซียะปกติก็เป็นงานปี่เซียะก็จะเป็นงานแกะใช่ไหมคะอันนี้เป็นงานทั้งชิ้นเลยนะคะเป็นจี้นะคะแล้วก็สร้อยมอสซิซิสหนึ่งทำความยาวให้ถึง20นิ้วเลยนะคะชิ้นนี้นะคะ 1,300 บาทค่ะท่านใดชอบแคปหน้าจอค่ะ 1,300 บาทค่ะท่านใดชอบแคปหน้าจอค่ะเป็นงานอย่างละชิ้นละอันนะคะ 1,300 บาทค่ะต่อไปค่ะ ชิ้นงานที่นำเสนอนะคะเป็นงาน ชิ้นนี้ค่ะ นี่เลยนะคะ เมื่อวานหนึ่งนำเสนออย่างละชิ้นละอันเป็นงานหยก คล้ายๆแบบนี้นะคะแต่ว่า แต่ละชิ้นงานบอกทุกท่านเลยว่าไม่ซ้ำกันนะเพราะความเป็นธรรมชาติของหยกนะคะความเป็นธรรมชาติของ ความสวยก็ต่างกันนะคะของใครของมันหนึ่งเดียวเท่านั้นของเฉพาะคนเฉพาะตนเนาะเพราะว่าความสวยของเขา ความคิด ความชอบของแต่ละท่านเฉดสีไม่เหมือนกันนะคะแล้วแต่ความชอบความ นี้ก็เป็น หยก ลายแกะมังกรนะแล้วก็นี่เลยค่ะสร้อยคอก็จะเป็น สร้อยคอความยาวถึง12ก็คือ24นิ้วนะชิ้นนี้นะคะเป็นหยกมังกรผมให้ราคาแค่เพียงจี้พร้อม สร้อยคอนะคะ 1,300 บาทค่ะท่านใดชอบแคปหน้าจอค่ะ 1,300 บาทค่ะ นะคะ 1,300 บาทเลยค่ะท่านใดชอบนะคะ นี่เลยค่ะ นี่เลยนะคะเปิดชอบเนาะนี่เป็นงานหยกแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปชิ้นงานชิ้นนี้นะคะอย่างละชิ้นละอันที่นำเสนอเนาะ ชิ้นนี้เลยค่ะชิ้นนี้พิเศษวันนี้เลยนะคะอย่างละชิ้นละอันวันนี้นะคะชิ้นนี้เป็นงานแกะหยกมังกรนะคะ มังกรนะคะนี่เลยนะคะทะลุแบบนี้นะคะ แล้วก็สร้อยคอยาว24นิ้วแบบนี้เลยนะคะชิ้นนี้นะคะ หนึ่งให้ราคาแค่เพียง 1,000 บาทเท่านั้นค่ะ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะท่านใดชอบแคปหน้าจอค่ะ 1,000 บาทค่ะวันนี้ที่นำเสนออย่างละชิ้นละอันเพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าหนึ่งจะนำชิ้นงานใหม่ทั้งหมดมานำเสนอให้ทุกท่านได้ ชมนะคะความต่างของชิ้นงานนะคะที่หนึ่งนำเสนอนี่คือความต่างที่ความไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะให้รู้ว่าเขาต่างกันเยอะเลยนะคะอันนี้แล้วแต่ความชอบของการสวมใส่ของแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะบางท่านชอบเล็กบางท่านชอบใหญ่นะคะ ต่อไปค่ะชิ้นงานที่นำเสนอนะคะเป็นชิ้นนี้ชิ้นนี้เป็นงานแกะ โดนัท บีดิสโดนัทแกะเป็นลาย ดอกโบตันเนาะพร้อมสร้อยคอสร้อยคอยาวถึง24นิ้วนะคะแบบนี้เลยเนาะแบบนี้เลยนะคะนี่เลยค่ะนี่เลยค่ะถึงให้ราคาแค่เพียงชิ้นนี้นะคะ นี่เลย 1,000 บาทเท่านั้นค่ะท่านใดชอบแคปหน้าจอค่ะ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะต่อไปค่ะชิ้นงานที่นำเสนอนะคะขอเป็นงานนี้เลยนี่ค่ะเป็นปี่เซี๊ยะเช่นเดียวกันปี่เซี๊ยะความหลากหลาย ของแต่ละท่านก็ชอบลักษณะของการใส่ไม่เหมือนกันเนาะรูปลักษณ์ของปี่เซี๊ยะแต่ละท่านก็ชอบไม่เหมือนกันนะคะเมื่อวานก็มีท่านเหมา ปี่เซี๊ยะไปแล้วก็หลายท่านก็อุดหนุนกันเพิ่มนะคะระหว่างวันนะคะหลายท่านหนึ่งก็จัดส่งให้เรียบร้อยนะคะนี่เลยนะคะ ชิ้นนี้เป็นปี่เซียะที่เป็นรูปลักษณะนี้นะคะนี่เลยสร้อยคอความยาว อยู่ที่24นิ้วเป็นปี่เซียะแบบนี้นะคะนี่ ทรงนี้เป็นจี้นะคะชิ้นนี้หนึ่งให้ราคาอยู่ที่ 1,000 บาทค่ะถ้าใครชอบแคปหน้าจอค่ะ 1,000 บาทค่ะนี่เลย เป็นรูปทรงแบบนี้นะคะปี่เซียะก็เด่นในเรื่องของ การเรียกทรัพย์การเงินนะคะแล้วก็ล็อกเงินทองไม่รั่วไหลนะคะต่อไปค่ะชิ้นงานต่อไปค่ะนี่เลยหนึ่งให้ละ ชิ้นนี้เลยนะคะชิ้นนี้เป็นหยก แดงนะคะแกะเป็นลายดอกโบตันเนาะแล้วก็สร้อยคอนี้เป็นสร้อยคอที่เป็นสามกษัตริย์เป็นไหมสามกษัตริย์นะคะไหมเขียวไหมนาคไหมทองนะคะชิ้นนี้นะเอาไปในไลฟ์นี้ค่ะอย่างละชิ้นละอันนะคะเป็นวันอย่างละชิ้นละอัน 1,300 บาทค่ะท่านใดชอบแคปหน้าจอค่ะ 1,300 บาทในวันนี้ค่ะ ต่อไปค่ะชิ้นงานที่นำเสนอนะคะ เป็นงานชิ้นนี้ค่ะชิ้นนี้เป็นข้างในเป็นแก้วโป่งขามที่เป็นปวกพระธาตุพร้อมกรอบเงินด้วยขนหางช้างและสร้อยคอเป็นสร้อยคอหิน แก้วขนเหล็กนะคะหรือหิน ไหมดำนะคะหรือเส้นผมแม่ธรณีนะคะก็จะมีความ เฉดสีที่เป็นเข้มๆนะคะใส่ด้วยกันได้เพราะอยู่ในตระกูลควอตซ์ด้วยกันนะคะเป็นงานเงินนะคะชิ้นนี้นะคะอยู่ที่ จี้พร้อมสร้อยไปเลยค่ะให้วันนี้นะคะชิ้นงานชิ้นนี้นะคะอย่างละชิ้นละอันหนึ่งเรื่องมานำเสนอนะคะ 1,500 บาทค่ะถ้าใครชอบแคปหน้าจอค่ะ 1,500 บาทซึ่งจี้นี้ก็คือใหญ่กว่าเหรียญ10นะคะใหญ่กว่าเหรียญ10เลยนะคะต่อไปค่ะชิ้นงานต่อไปนะคะชิ้นงานที่นำเสนอค่ะเป็น จี้แก้วผงขามที่เป็นปวกพระธาตุแล้วก็ละอองฝนเสน่หาเงินแล้วก็สร้อยคอเป็นหิน แก้วขนเหล็กหรือเส้นผมแม่ธรณีนะคะเป็นงานเงินค่ะจี้พร้อมสร้อยนะคะเป็นอยู่ในตระกูลคอร์สด้วยกันนะคะก็คือแก้วผงขามนะคะใหญ่กว่าเหรียญ10เลยนะคะนี่เลยค่ะ ตระกูลที่เป็น แก้ว โป่งขามจะเสริมในเรื่องของดึงพลังบวกผลักดันพลังลบเป็นเส้นแก้วขนเหล็กก็คือการคุณใส่ลมเพลมพัดนะคะ 1,500 บาทค่ะเส้นนี้นะคะจี้พร้อมสร้อย 1,500 บาทค่ะต่อไปค่ะชิ้นงานที่นำเสนออย่างละชิ้นละอันเป็นพระสมเด็จที่เป็นหินเรืองแสงหินจินดามณีมุกลาตีเรืองแสงมีแสงในเวลา มืดเวลากลางคืนเนาะนี่เขาก็จะมีความเรืองแสงหน้านี้หนึ่งทำให้เห็นแสงของเขาเนาะเป็นออร่าสีเขียวนะคะสว่างแล้วก็สร้อยคอเป็นทรง นี่เลยค่ะเป็นส่งน้ำเต้าดักซับนะคะจี้เงินขอบเงินนะคะเลี่ยมกันน้ำนะคะจี้พร้อมสร้อยนะคะ 1,500 บาทค่ะท่านใดชอบแคปหน้าจอค่ะ 1,500 บาทค่ะท่านใดชอบแคปหน้าจอนะคะต่อไปค่ะชิ้นงานอย่างละชิ้นละอันนะคะชิ้นนี้เป็นพระ ปางสมาธิสร้อยคอเป็นสร้อยคอ หยกขาวเขียวน้ำผึ้งสามกษัตริย์นะคะทรงแจกันเนาะนี่เลยนะคะเลี่ยมด้วย กรอบเงินชิ้นนี้นะคะเป็นเซตนี้เส้นนี้นะคะอย่างละชิ้นละอันนะคะให้ราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะจี้พร้อมสร้อยไปเลยค่ะใส่ง่ายเนาะจะได้รู้ว่าเราซื้อทั้งเส้นเราก็เอาไปใส่แล้วก็ความเป็นสร้อยของหยกเราก็เอาสร้อยคอหยกไปใส่กับจี้พระอื่นของเราได้ด้วยนะคะ 1,500 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ ชิ้นงานต่อไปนะคะนี่เป็นอย่างละชิ้นละอันนี้เอามานำเสนอเป็น จิ้งจอกขาว9หางกับสร้อยหยกเขียวอ่อนนะคะชิ้นนี้นะคะความยาว อยู่ที่24เช่นเดียวกันนะคะชิ้นนี้เป็นหยกขาวมีอย่างละชิ้นละอันมีชิ้นเดียวนะคะยังให้ราคาอยู่ที่ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะท่านใดชอบแคปหน้าจอค่ะ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะชิ้นนี้นะคะ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นการอย่างละชิ้นละอันที่นำเสนอกับทุกท่านนะคะ ต่อไปค่ะนี่เลยวันนี้มีท่านลูกค้าที่ได้รับชิ้นงานนะคะก็เป็นคุณแม่ท่านอยู่ จังหวัดพิษณุโลกท่านก็ไม่สะดวกในการโอนนะคะย้อนชมชิ้นงานของหนึ่งนะคะหลายรายการหนึ่งก็ส่งไปแล้ว ต้องเรียนให้ทราบว่าเคย ได้อันนี้ไปแล้วหนึ่งบอกเลยว่า เม็ดเขาไม่ได้ใหญ่มากนะคะคุณแม่แต่ละท่านเข้าใจว่าเขาใหญ่เนาะไม่ใหญ่นะคะเดี๋ยวหนึ่งให้อยู่ประมาณแค่4มิลนะคะซึ่งหนึ่งเหลือแค่2เส้นสุดท้ายนี้นะคะเป็น เขาเรียกว่าสร้อยข้อมือหินทับทิมเจียเหลี่ยมที่มีความฉ่ำนะคะของทับทิมเลยนะคะเหลือ2เส้นนะคะตอนนี้เนาะ บางท่านได้ไปนะหนึ่งเรียนให้ทราบว่าเขาเม็ดไม่ใหญ่นะอยู่แค่4มิลกว่าๆเองนะคะแต่ว่าถ้ารับไปถ้าใส่2เส้นก็จะสวยเก๋น่ารักนะคะอยู่ที่ เส้นละนะคะเหลือแค่2เส้นนี้เนาะเส้นละ500บาทค่ะ เหลือเส้นละ500บาทค่ะท่านใดชอบแคปหน้าจอเหลือเส้นละ500บาทค่ะเหลือแค่เพียง2เส้นนะคะท่านใดชอบแคปหน้าจอค่ะ ต่อไปค่ะชิ้นงานอย่างละชิ้นละอันนี้เลยหนึ่งนำเสนอ แต่อันนี้ไม่อย่างละ อย่างละชิ้นละอันละกัน นี่ ให้ อันนี้ไม่อย่างละชิ้นละอันอันนี้มี2ชิ้นนะคะอันนี้มี2ชิ้นเป็น โดนัทนะคะโดนัท2ชั้นนะคะเป็นหยก พม่าที่เป็นเนื้อแก้วแล้วนะเป็นบลูใสๆเนื้อแก้วเลยนี่เลย ใสๆแบบนี้เลยนะคะทั้งสองชิ้นงานนี้นะคะนี่เลยใสๆแบบนี้เลยนะคะเป็นเนื้อแก้วแล้วนะคะซึ่งความ ใหญ่ของชิ้นงานเขาก็เล็กกว่าเหรียญ10เล็กน้อยนะคะอยู่ประมาณนี้นะคะแค่นี้นะคะ มีแค่2ชิ้นงานนะคะมีแค่2ชิ้นงานนะคะท่านจะชอบนะ ตรงนี้เป็นงานเงินนะคะ อันนี้เลยค่ะนี่เลยนะคะหนึ่ง มีแค่เพียง2ชิ้นงานนะคะนำเสนอนะคะ อย่างละชิ้นละอันของหนึ่งก็คือเขาไม่ซ้ำกันเนาะอันนี้ เป็นความเข้มอันนี้ความอ่อนนะคะอันนี้แล้วแต่ชอบนะอยู่ ชิ้นละ500บาทค่ะเป็นจี้เงินนะคะ จุบทองนะคะ500บาทค่ะท่านใดชอบแคปหน้าจอชิ้นละ500บาทค่ะในไลฟ์นี้นะคะต่อมาค่ะชิ้นงานที่นำเสนอนะคะขอนำเสนอเป็นพระสังฆจายนะคะพระสังฆจายนี่หนึ่งมี2แบบนะคะอย่างละชิ้นละอันเช่นเดียวกันที่ไม่เหมือนกันนะคะชิ้นนี้ชิ้นที่1ของพระสังฆจายนะคะก็จะมีความเป็นเขียวเนื้อแก้วนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะอย่างละชิ้นละอันก็คือชิ้นนี้ มีความเข้มตรงท้องของพระสังฆจายนะคะหมายถึงความสมหวังสมบูรณ์นะคะชิ้นนี้จะใส นะคะแล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านนะคะอย่างละชิ้นละอันที่ไม่ซ้ำกันนะคะหนึ่งให้ชิ้นละแค่เพียงนะคะ500บาทค่ะท่านใดชอบแคปหน้าจอค่ะ500บาทเท่านั้นค่ะแล้วแต่เลือกมานะคะเพราะว่าไม่ซ้ำชิ้นเนาะอย่างละชิ้นละอัน500บาทเท่านั้นค่ะท่านใดชอบแคปหน้าจอค่ะ500บาทเท่านั้นค่ะต่อไปค่ะ พระสังฆจายที่อย่างละชิ้นละอันเป็นเนื้อหยกบลูนะคะองค์นี้ นะคะความสมหวังสมบูรณ์องค์นี้ก็จะเป็นความเข้มนะคะทุกท่านค่ะองค์นี้จะเข้มนะคะ องค์นี้จะ สว่างแล้วแต่ชอบค่ะ อย่างละชิ้นละอันแล้วแต่ชอบนะคะอันนี้มี2องค์นะคะที่นำเสนอนะคะ ชิ้นละ500บาทค่ะชิ้นละ500บาทค่ะท่านใดชอบแคปหน้าจอค่ะชิ้นละ500บาทค่ะต่อไปค่ะงานอย่างละชิ้นละอันขอจี้ อเมทิสหน่อยค่ะ อันนี้หนึ่งมีมาแค่ชั้นเดียวนะชิ้นเดียวนะคะ ชิ้นอเมทิสใหญ่ เอานี้ก่อนเลยละกันค่ะอันนี้หนึ่งปรับลดให้เลยเผื่อท่านใดชอบนะคะ เป็น พระพิฆเนศนะคะเป็นหินอเมทิสรอบกรอบเป็นอเมทิสเจียเหลี่ยมนะคะสร้อยอเมทิสนะคะซึ่งมีความยาวของสร้อยอเมทิสอยู่ที่20 นิ้วนะคะเส้นนี้นะ เส้นนี้นะคะอยู่ที่ราคา 1,500 บาทค่ะเส้นนี้จะอยู่ที่ราคา 1,500 บาทในไลฟ์นี้นะคะ 1,500 บาทค่ะ อย่างละชิ้นละอันเนาะหนึ่งนำเสนอเนาะเผื่อท่านใดเข้ามาชมในไลฟ์นี้เราชอบนะคะ 1,500 บาทค่ะเป็นความใสของ เนื้อของอเมทิสใสๆแบบนี้เลยนะคะอมม่วงแบบนี้เลยใสๆแบบนี้เลยชิ้นละ 1,500 บาทนะคะสวัสดีค่ะ นี่เลยค่ะ 1,500 บาทชิ้นนี้สวัสดีค่ะ ท่านใดชอบนะคะก็ทักทายกันมาค่ะต่อไปอย่างละชิ้นละอันชิ้นนี้หนึ่งมีอยู่แค่เพียงชิ้นเดียวนะคะเป็น หินอเมทิสรูปหัวใจชิ้นใหญ่ๆชิ้นนี้เลยนะคะพร้อมสร้อยที่เป็นเจียเหลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะคะชิ้นนี้เลยนะคะชิ้นนี้ ก็จะมีความ ยาวอยู่ที่ 26 เลยนะคะ26นะคะชิ้นนี้นะคะ ในไลฟ์นี้นะคะให้ราคาไปแค่เพียง 5,500 บาทค่ะชิ้นนี้นะคะ 5,500 บาทเป็น หินอเมทิสเนื้อใสๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็เจียเหลี่ยมทุกเม็ดนะคะแล้วทุกเม็ดเท่ากันนะคะเรียงสวยงามมากนะคะหินอเมทิสเสริมในเรื่องของเสน่ห์เมตตาบารมีนะคะ นี่เลยนะคะหินแห่งพลังงานลี้ลับนะคะเสริมใน พุทธคุณบวกนะคะด้านเสน่ห์เมตตาบารมีนะคะชิ้นละ 5,500 บาทนะคะมีอย่างละชิ้นละอันมีแค่1ชิ้นเท่านั้นค่ะต่อไปค่ะ อันนี้นะคะ ขอจี้ไหมทองค่ะอย่างละชิ้นละอันนะคะไหมทองเส้นนี้อย่างละชิ้นละอันในวันนี้นะคะหนึ่งบอกเลยว่า มีชิ้นเดียวนะคะชิ้นนี้ให้เห็นนะคะความเป็นธรรมชาติของชิ้นก้อนนี้นะคะเป็นไหมทองนะคะบอกเลยแล้วก็เป็นงานลงยานะคะพร้อมสร้อยไหมทองที่มีความยาวอยู่ที่ 21นะคะ21นิ้วนะคะอย่างละชิ้นละอันวันนี้ชิ้นนี้มีชิ้นเดียวหนึ่งให้ราคาอยู่ที่แค่เพียง 1,500 บาทค่ะท่านใดชอบแคปหน้าจอค่ะ 1,500 บาทมีแค่เพียง1ชิ้นงานนะคะ ต่อไปค่ะ ชิ้นงานอย่างละชิ้นละอันขอเป็นต่างหูเลยละกันค่ะต่างหูในวันนี้นะคะอย่างละชิ้นละอัน เดี๋ยวนำเสนอกับทุกท่านนะคะ ขอเอามาวางตรงนี้เลยค่ะ ก็ให้แต่ละท่านเผื่อถูกใจชอบนะคะ ขอราคาด้วยค่ะ800 บาทนะคะซึ่ง มีนี่คู่นี้หลายท่านเคย ชอบอเมทิสนะคู่นี้เป็นเม็ด อเมทิสสีม่วงแบบนี้ก้านงานเงินนะคะเป็นคล้องนะคะ หนึ่งให้ราคาอยู่คู่ละในไลฟ์นี้นะคะอย่างละชิ้นอันนะให้คู่ละ800 บาทค่ะเป็นงานเงินนะคะคู่ละ800 บาทค่ะท่านใดชอบแคปหน้าจอค่ะ800 บาทค่ะ เดี๋ยวหนึ่งกำกับราคาก่อนเนาะ คู่ละ800 บาทค่ะท่านใดชอบแคปหน้าจอค่ะ800 บาทในไลฟ์นี้นะคะ อย่างละชิ้นละอันคู่ที่1นะคะต่อไปค่ะคู่ต่อไปค่ะเป็น ต่างหูหยกนะคะต่างหูหยกคู่นี้นะคะ ต่างหูหยกคู่นี้มีแค่เพียงคู่เดียวนะคะมีแค่เพียงคู่เดียวนะหนึ่งให้ราคาแค่เพียงคู่ละ800 บาทในไลฟ์นี้ค่ะต่อไปค่ะ ชิ้นงานต่อไปที่นำเสนอ เป็นทับทิมนะคะทับทิมคู่นี้ค่ะ ทับทิมคู่นี้นะคะ มีแค่เพียงคู่เดียวนะในไลฟ์นี้นะคู่ละ800 บาทค่ะท่านใดชอบแคปหน้าจอค่ะ และสุดท้ายนะคะตรงนี้เผื่อท่านใดมีสร้อยมุกเนาะ เป็นทับทิมกับ ไข่มุกแท้นะคะคู่ละ800 บาทค่ะท่านใดชอบแคปหน้าจอค่ะคู่ละ800 บาทค่ะ ในวันนี้ก็ยังคงเป็นชิ้นงานที่อย่างละชิ้นละอันและสุดท้ายนะคะเป็น ต่างหูแก้วโป่งขามนะคะอันนี้เป็นแก้วโป่งขามโป่งเขียวนะคะเป็นงานเงินมีแค่เพียงคู่เดียวนะคะคู่สุดท้ายสำหรับการนำเสนออย่างละชิ้นละอันในวันนี้นะคะคู่ละ800 บาทค่ะท่านใดชอบแคปหน้าจอค่ะ800 บาทเท่านั้นค่ะท่านใดชอบแคปหน้าจอค่ะ วันนี้ก็เป็นชิ้นงานอย่างละชิ้นละอันที่นำเสนอกับทุกท่านนะคะความชอบ การใส่หินมงคลของแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะคะนานาจิตตังนะหนึ่งบอกเลยว่าบางท่านซื้อชิ้นงานของมงคลของทางร้านไปแล้วสัมผัสได้ถึงพลังงานบวกนะคะเอาไปทดลองใส่เอาไปใส่แล้วสัมผัสได้เฉพาะคนเฉพาะตนเป็นเรื่องปัจจตังของแต่ละท่านนะการนำเสนอของหนึ่งก็เป็นเรื่องของใครใครชอบใคร มีข้อมูลเป็นพื้นฐานใครใช้อยู่แล้วเราอาจจะดูหลายๆเพจนะคะเปิดมาเจอเพจนี้แล้วก็มา โดนใจ กระทบจิตได้ว่าหินมงคลนั้นๆเป็นชิ้นงานที่เราชอบที่เรา จะได้ครอบครองก็จะได้ครอบครองในไลฟ์นั้นในช่องของร้านน้ำหนึ่งรัตนชาตินะคะหลายท่านเอาไปในเรื่องของการรักษาเช่นหยกนะคะไปบำบัดสุขภาพนะคะก็เห็นผลเนาะบางท่านก็เอาไปสวดมนต์ทำสมาธิอย่างเช่นแก้วโป่งขามบางท่านก็ใส่เสริมพลังงานบวกอย่างเช่นหินมงคลต่างๆนะคะใครใครชอบชอบนะคะใครใคร ชมชมไม่ว่ากันนะคะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ให้ทุกท่านได้เข้ามารับชมให้มาดูชิ้นงานของมงคลต่างๆของทางร้านค่ะหนึ่งยังคงออกบูธอยู่ที่ห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตจนถึงวันที่4 สิงหา 67 อยู่โซนหน้าร้านทองนะคะชั้น G ห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะถึงวันที่ 4 เลยนะคะเพื่อท่านใดระหว่างสัปดาห์ อาทิตย์นี้ไม่สะดวกก็มาพบกันในอาทิตย์หน้าเพื่อมาชมชิ้นงานของมงคลหน้าร้านเพื่อเลือกชิ้นงานด้วยตัวเองก็ได้นะคะ แล้วก็วันพรุ่งนี้หนึ่งจะจัดส่งชิ้นงานให้กับทุกท่าน ภาพชัดไม่ชัดยังไงหนึ่งขึ้นเบอร์ในหน้าช่องของหนึ่งให้โทรติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ ท่านใดไม่สะดวกในการโอน มีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ สำหรับวันนี้นะคะกราบขอบพระคุณในการเข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ